น่าจะมีข้างหนึ่ง
อ๋อมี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 
วันนี้มีข้างหนึ่งมีข้างหนึ่งมีข้างหนึ่ง มีข้างหนึ่ง
แต่แก้วเก่งนะใส่ส้นอย่างเงี้ยแล้วเต้นได้อะ
จริง
นี่เท่าที่ใส่คือพลิกค่ะ ขาพลิกค่ะ
ใคร
ค่ะ ลูกแก้วเวลาลูกลูกแก้วเขาตัวเล็กใช่ไหมเขาจะใส่รองเท้าที่มีส้นเสริมตลอดใช่ไหมแล้วเนี่ยใส่ไม่ได้เขาเป็นคนที่ใส่แล้วอะข้อเท้าจะพลิก
อืม เออ
อืม พลิกฉ่ำเลยหนูอะถ้าหนูใส่อะขนาดรองเท้า flip flop อะโอ้โห พลิกเป็นว่าเล่น
ไม่ ของของที่เราใส่กันทุกคนเนี่ย
ทุกวันนี้ก็
หัวทิ่มนะ
จริง
เธอได้ไหม
พี่ตอมพี่ตอมรู้จักไง Nativity เพราะว่าอยู่ถ่ายหนัง
อ๋อ
ใช่ไหม Third
อยากไปดูแล้วหนังเข้ามาไหร่
Can you do backflip? No, I can't.
น่าจะปีนี้ เขาบอกว่า quarter สาม
I only
ไปไป
quarter สาม
uh front walk, back walk. Yeah, only front walk, back walk. I can't flip flop. Back flip, I can't. I want to do that, but I can't.
Coming soon.
<laughs> Not coming soon. <laughs> I can't.
ยาอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวอาจารย์ต้องขึ้นไปกินยาแล้ว
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลงไลฟ์ละ
ทุกคนอาจารย์จะต้องไปกินยาแล้ว
เราจะลงไลฟ์กันแล้วนะครับทุกคนปิ่นต้องไปอ่านหนังสือต่อแล้วเหมือนกัน
ตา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 
ใช่ค่ะ
อ่านอ่านเมื่อกี้เขาอ่านอยู่
เออพี่แป้งอย่าทำหน้าทำตาแบบนั้น ตัวเองอ่ะพรุ่งนี้สอบไม่ใช่หรอ พี่แป้งอ่ะพรุ่งนี้สอบไม่ใช่หรอไม่ไปอ่านหนังสงอ่านหนังสือ
อะไรค่ะเรียนมาหลายปีแล้ว
บ๊ายบายนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ อะไรอ่ะ ตกลงอายจกคืออะไรอ่ะ
ฮะ
ไม่รู้อ่ะ มองไม่เห็นอ่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย See you next time. Thank you for watching. See you. See you in fan meet.
แฟนมีดิ้งเย่เย
See you.
่
บ๊ายบายปิดอาจจะไม่ได้มาไลฟ์แล้วนะคะทุกคน เพราะว่าหลังจากนี้ปิดจะสอบช่ำๆเลยนะครับ เจอกันที่แฟนมีตเลยนะครับ บ๊ายบาย
เจอกันวันเสาร์เช็คยี่สิบสาม
เจอกันวัน sound check นะครับ See you in sound check.
เย่
บ๊ายบาย กดตรงไหนนะ อ๋อ
ตรงนี้ เย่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 
ขอเสื้อ